เจริญพรพุทธศาสนิกชนสมาชิกกลุ่ม YouTube เพื่อการเผยแผ่พระพุทธศาสนาทุกท่าน วันนี้ขอนำคติธรรมเรื่องตั้งตนไว้ชอบมาแสดง เพื่อเป็นการประดับสติปัญญาเพิ่มพูนบุญบารมี เป็นข้อคิดสะกิดใจ เว้นจากการทำความชั่วมุ่งสู่การทำความดีด้วยกายวาจาใจ ตั้งตนไว้ชอบ หมายถึงการตั้งตนไว้ในกุศลธรรม เช่นทำตนให้มีศรัทธาศีลสุตตจาคะปัญญา โดยการสำรวจตรวจตราตนเองอยู่เสมอ เมื่อพบว่าตนยังขาดยังบกพร่องด้วยกุศลธรรมข้อใด ก็ให้พยายามตั้งตนไว้ในกุศลธรรมข้อนั้น เช่นถ้าตนยังไม่มีศรัทธาคือยังไม่เชื่อว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว เป็นต้นก็ขอให้ตั้งตนไว้ในศรัทธาคือให้มีความเชื่อว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วเป็นต้น หรือตั้งจิตคิดมุ่งนำตนไปในทางถูกต้อง ตามทำนองครองธรรม ตั้งตนไว้ในทางสุจริตธรรม มีการบำเพ็ญทานรักษาศีลและเจริญภาวนาอยู่สม่ำเสมอ กล่าวง่ายๆคือการละชั่วประพฤติดี ทำจิตใจให้ผ่องใส อันเป็นการสร้างบุญใหม่ การตั้งตนไว้ชอบนั้นเป็นเรื่องสำคัญในชีวิตของคนเรา เพราะเป็นการเริ่มต้นดำเนินชีวิต ถ้าตั้งตนไว้ผิดก็จะดำเนินชีวิตไปในทางที่ผิด แต่ถ้าตั้งตนไว้ถูกก็จะดำเนินชีวิตไปในทางที่ถูก ซึ่งทุกคนจะต้องระมัดระวังให้เป็นไปในทางที่ถูกที่ชอบ ด้วยอานิสงส์ของการฟังธรรมในครั้งนี้สุดสู้สั่งและพระเตปัญญัง ผู้ฟังด้วยดีย่อมได้ปัญญา ขอให้ท่านพุทธศาสนิกชนตลอดทั้งสมาชิกกลุ่ม YouTube เพื่อการเผยแผ่พระพุทธศาสนาทุกท่าน จงมีสุขภาพกายที่ดีสุขภาพจิตที่ดีหมดทุกโศกโรคภัยภยันตรายทั้งปวง มีอายุวรรณะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติพิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผลด้วยลาภยศสุขสรรเสริญ มีความเจริญก้าวหน้าในการงานหน้าที่ มีความร่มเย็นในพระบวรพระพุทธศาสนา เป็นที่พึ่งของพ่อแม่ปู่ย่าตายายญาติสนิทมิตรสหาย ปรารถนาสิ่งใดซึ่งเป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรมขอสิ่งนั้นจงพลันสำเร็จ ดังมโนปณิธานของท่านเทอญ ขอเจริญพร